เขาไลฟ์สดในยูทูบแล้ว พวมไลฟ์เว้ย อีหยัง บ่จัก บ่จัก คนซังกะหลาย งานการแต่งกาย สบายดีพี่น้องป้องปายจ้า สองคนแล้ว ตาย คนเบิ่ง 3 ล้าน ฮะ ไลฟ์สดในยูทูบพุ้นนาย จังได๋ สบายดี 3 ล้านท่าน สบายดี 4 ล้านคนจ้า นั่งเฮ็ดงานเบิ่งผัวเล่นเกมพากย์จี แทนที่สิซอยเมีย มันบ่ซอยจ้า มันเล่นเกม ฟรีสไตล์มัน เออ ออก ออกแล้วก็เข้า เข้าแล้วก็ออก ห่าขัวสู อย่าเบิ่งกู อย่าเบิ่ง กูสูน ว่ากูสูนแฮงแล้วบ่นี่ ฮะ
มันสิแบน อย่ามาขาว
เอ้า ผัวว่าอย่าด่าหลาย มันสิแบน มันบ่แบนดอก มันสวดจ้ะ มันบ่แบน
เปลี่ยน เปลี่ยนนิสัย
มันอดบ่ได้แหม มันต้องด่า มันด่า มันอดด่าบ่ได้
เบิ่งก็เบิ่งจ้ะ
บ่ได้ด่าเขา โอ้ย ผัวกูก็ได้เนาะ มันคือสไตล์ จักบ่ มันคือสไตล์ของเขา มันคือเอกลักษณ์ จักบ่ เอกลักษณ์น่ะนะ เจ้าแม่แห่งวงการด่า เดี๋ยวเขาไปจ้างไปออกรายการด่าให้เบิ่งว่าซั่น เดี๋ยวเขาก็จ้างไปทวงหนี้
แล้วครับ กับตี ทีนี้ก็มารับเงินคืนกันง่ายๆ นะครับ แค่มีบัตรเครดิต
สิมาโฆษณาในช่องฉันเด้ ด่าเก่งจังได๋เขาก็มาจ้างไปทวงหนี้ให้ แล้วเขาก็ถามว่า คำหล้าฮับทวงหนี้บ่ ฮับจ้า แวบๆ แวบๆ ท้องฟ้าแวบๆ แวบๆ ฮับจ้างทวงหนี้ทั่วราชอาณาจักรจ้า ผู้ใดมีลูกหนี้หลายจ้างอีหล้าได้เด้อ อีหล้าสิไปด่าไปทวงหนี้ให้ รับรองเทื่อเดียว จ้างเทื่อเดียว เขานำฆ่าฮอดโคตร <laughs> เขานำฆ่าอีหล้า เขานำฆ่าอีหล้าฮอดโคตรว่าซั่น จ้างไปทวงหนี้ซื่อๆ แวบแวบ แวบแวบ ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ
ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นหน้าฮ้าน ผู้ใดบ่มาเช็คอินย้านเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงาน ได้แค่เบิ่งรูปความมันแจ้งสถาน อยู่ในเฟซบุ๊ก ดูเอาหายบ้านใดเนาะมีงานแต่งไปเตือนเด้อแม่นสถาน อยู่บ้านจะบ่เป็นสุข ลุกขึ้นมา
เฟซบุ๊กกูคนติดตามหลายหลายสิบล้านว่าซั่น คนเบิ่ง 2,000 ล้าน <laughs> คนติดตามเท่าหนังหีนะ
เที่ยวงาน ชวนกันไปเต้นอยู่หน้าฮ้าน อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำ งานบุญผ้าป่าสงกรานต์ปีใหม่ งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้างหมอลำ แต่ว่าตกค่ำกะเห็นไฟส่องฟ้าเป็นตาม่วนเป็นตามัน
บ้านใดส่องไฟแวบแวบ บ้านใดส่องไฟแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ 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 ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ คอมมงคอมเมนต์ เออ รับจ้างทวงหนี้ทั่วราชอาณาจักรจ้า ผู้ใดเนาะมีลูกหนี้หลายจ้างอีหล้าได้ เดี๋ยวอีหล้าสิไปทวงให้ รับรองมื้อเดียวนี่ได้แน่นอน ทั้งต้นทั้งดอกจ้า <laughs> ได้ทั้งต้นทั้งดอกจ้า ได้ทั้งตีน ทั้งพร้า ทั้งมีด ทั้งไม้ค้อน อิหยังเนาะบัดนี้ บ้านใดส่องไฟแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ ส่องฟ้าแวบแวบ แวบแวบ
โอ้ยเนาะ
อยู่บ้านจะบ่เป็นสุข ลุกขึ้นมา หาหม่องแสงไฟส่องเด้อแม่นขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้า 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 สิพาแอ่วหาแนวม่วน แนวม่วน แนวม่วน ชวนกันไปเที่ยวงาน ชวนกันไปเต้นอยู่หน้าฮ้าน อีสานบ้านเฮาแม่นหยังกะจ้างหมอลำ งานบุญผ้าป่า สงกรานต์ปีใหม่ งานบวชงานบุญบั้งไฟกะจ้าง
หมอลำ
ให้แต่ว่าตกค่ำกะเห็นไฟส่องฟ้า เป็นตาม่วนเป็นตามัน บ้านใดส่องไฟแวบๆ บ้านใด
คนเบิ่งกูหลายแท้ ศูนย์คน <laughs> ส่องฟ้าแวบๆ แวบๆ กูก็ออก กูไปไลฟ์สดในติ๊กต็อก บ๊ายบาย บ่เบิ่งกู กูก็ออก